ห้าข้อดีของอากาศร้อนชิบหายในประเทศไทย อันดับที่หนึ่งเหมือนซ้อมตกนรก <laughs> ไหนๆพวกมึงจะตกนรกกันอยู่แล้วเนี่ยก็ถือโอกาสซ้อมก่อนเลยก่อนลงสนามจริง เอาให้ยมบาลงงเป็นไก่ตาแตกเลยว่าทำไมคทาทองแดงทำอะไรพวกกูไม่ได้ อันดับที่สองเสี่ยงเป็นโรคหัวใจน้อยลง <laughs> เพราะเป็น heat stroke ตายแทน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น เขาบอกว่าผลจากการศึกษาเนี่ยพบว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะจะมีอัตราความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจหรือว่าโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดเนี่ยน้อยลงถึง ยี่สิบหกถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเมื่อเทียบกับฤดูหนาวนะ อันดับที่สามไร้ปัญหานอนหลับยากเพราะอะไรอะเหรอ เพราะมันร้อนไงพอร้อนทำอะไรมันก็เหนื่อยกว่าปกติพอมันเหนื่อยก็ทำให้รู้สึกอยากนอน คราวนี้นะก็จะได้นอนเหมือนซ้อมตายแบบง่ายๆเลยทีเดียว อันดับที่สี่แฟชั่นน้อยชิ้น อันนี้ถือเป็นข้อดีของหนุ่มๆหลายๆคน ที่จะได้เห็นสาวๆในชุดบิกินี่หรือผ้าบางๆเยอะขึ้น อันดับที่ห้ากินของหวานได้โดยไม่รู้สึกผิด ข้อนี้เนี่ยถือว่าเอาใจสาวๆกันนิดนึงละกัน ถือว่าเป็นข้ออ้างให้พวกกูเนี่ยได้กินของหวานเย็นๆโดยที่รู้สึกผิดน้อยลงนิดนึง ก็อากาศมันร้อนไงมันต้องใช้พลังงานเข้าใจไหม